สวัสดีครับ ผม Ajarn V จาก ChemN ศิลปากรนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับสอนหา solvent นะฮะต่อ feed สูงที่สุดนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่หา solvent ต่อ feed ต่ำที่สุดหรือน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ทันทีที่ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทันทีที่เราได้จุด e min แล้วก็จุด m max นั้น e min กับ m min เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ สามารถนะครับนำมาหาค่า m max นะครับหรือ จุด mixing point มากที่สุดนะครับ โดยเราจะพบว่าจุดตัดของเส้นสมดุลนะครับที่อยู่ ด้านตรงข้ามนะครับ หรืออยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากจุด ใกล้ๆกับ S0 นะครับ จุดนั้นก็จะเป็นจุด M max นั่นเองนะครับ ถ้าจากรูปนะครับเราเห็นไหมครับ จากรูปนะครับก็จะเป็นจุดที่ใกล้กับ S0 มากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็อยู่บนเส้น Equilibrium ที่ตัดกับเส้น S0 กับจุด F นั่นเองนะครับ S0 กับ F นั่นเองนะครับ ซึ่งจุดดังกล่าวนี่ก็คือจุด Mmax นะครับ Mmax ก็คือตัว mixing point ที่มากที่สุดนะครับ mixing point ที่มากที่สุดนะครับ ส่วน Mmin นั่นก็คือตัว mixing point ที่น้อยที่สุดนะครับ ดังนั้น mixing point ที่มากที่สุดนั้นนะครับ ก็ทำการหาค่านะครับ สามารถทำการหาค่าสัดส่วนตัว solvent ที่ มากที่สุดที่สามารถใช้ได้กับกระบวนการสกัดนี้นะครับ ก็สามารถคำนวณได้จาก กฎ inverse-lever-arm rule เหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยใช้สมการ S0 ส่วน S max ส่วน F นะครับ เท่ากับ MF ส่วน MS นะครับ สูตรเช่นเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ subscript ตัว เป็น max นั่นเองนะ subscript เป็น max นะครับ แต่ก่อนเป็น min คราวนี้ก็เป็น max นะครับ แล้วก็สัดส่วนก็เช่นเดิมนะครับ โดยใช้ระยะนะครับที่วงกลมเอาไว้ก็คือวงสีชมพูนะครับ เราจะพบว่าคราวนี้วงสีชมพูจะกว้างค่อนข้างมากเลยเห็นไหมครับ จะค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ จุดนี้เห็นไหมครับ หารด้วยนะครับ วงกลมสีเขียว ซึ่งก็จะวงเหลือน้อยลงนิดเดียวนะครับ น้อยลงนิดเดียวเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ตัวสัดส่วน solvent ที่มากที่สุดนะครับที่ใช้นะครับ ก็ถ้าเราทราบตัว F แล้วก็ทำการย้ายข้างนะครับ ก็หา ปริมาณนะ solvent มากที่สุดได้นะครับ หรือ เราใช้อีกสมการหนึ่งนะครับ เพื่อทำการหาสัดส่วน S max ส่วน S max หารด้วย M max นะครับ ก็เท่ากับสัดส่วน MF ส่วน SF นะครับ ก็ มีสมการคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยผมก็ทำวงเอาไว้ให้เป็นที่สังเกตเช่นเดียวกันนะครับ ระยะ MF ก็คือระยะสีชมพูนะครับ ที่วงไว้สีชมพูนะครับ หารด้วยระยะ SF นะครับ ที่วงไว้สีส้มนั่นเองนะครับ เราก็สามารถคำนวณนะครับ เราก็สามารถคำนวณหาปริมาณ solvent สูงที่สุด หรือปริมาณ solvent มากที่สุดที่ใช้ในการสกัด ด้วย ตัวทำละลายได้ด้วยวิธีนี้นั่นเองนะครับ หวังว่าพวกเราคงจะ หาค่า Mmax ได้นะครับ จากสมการ และกฎของ inverse lever arm rule ได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ